เจ้าป่า น็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ น้องใหม่จากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ประกาศคว้าตัวเจสซี่ ลินการ์ด กองกลางคนดังของแมนยูไนเต็ดมาร่วมทัพแบบไม่มีค่าตัว ทั้งนี้ลินการ์ดหมดสัญญากับแมนยูไนเต็ดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากจบฤดูกาลล่าสุด ซึ่งตอนแรกลินการ์ดเองมีท่าทีที่จะซบคู่แข่งร่วมลีกอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่เคยมีการยืมตัวไปใช้งานมาแล้ว ซึ่งการที่ลินการ์ดตัดสินใจเลือกฟอเรสต์ในครั้งนี้ ก็ถือเป็นการหวนกลับมาที่อีสต์มิดแลนด์อีกครั้ง หลังจากที่เคยถูกแมนยูไนเต็ดปล่อยให้ดาร์บี้เคาน์ตี้คู่ปรับตลอดกาลของฟอเรสต์ยืมตัวไปใช้งานในปี สองพันสิบห้า นอกจากนี้ฟอเรสต์ก็เพิ่งเลื่อนชั้นกลับเข้ามาสู่พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จในรอบ ยี่สิบสาม ปี โดยลินการ์ดก็ถือเป็นนักเตะใหม่รายที่ สิบเอ็ด ของสโมสรในตลาดซัมเมอร์นี้ และจะได้สวมเสื้อเบอร์ สิบ ให้ต้นสังกัดใหม่นั่นเอง